รถ Mazda ตัว BT50 Pro นะครับ มาดูหน้าคลัตช์นะครับ หน้าคลัตช์ของ Mazda BT50 Pro เนาะ ตัวที่มีปัญหากับ Ford ที่เรื่อง พัดลมไม่ค่อยแรงฟรีปั๊มไม่ค่อยแรงอะไรเนี่ยนะฮะเดี๋ยวเราจะอธิบายให้ฟังกันง่ายๆนะฮะว่าหน้าคลัตช์ไหม้นะหน้าคลัตช์ไหม้ มันเป็นยังไงนะฮะอันนี้คือหน้าคลัตช์ที่ไหม้แล้ว นะนี่คือหน้าคลัตช์ที่ไหม้แล้วนะไหม้ไปแล้ว อันนี้หน้าคลัตช์ใหม่ หน้าคลัตช์ใหม่ที่จะใส่ให้นะฮะหน้าคลัตช์ใหม่ เนื้อลูกปืน NSK นะฮะ อะไรต้องมาตรฐานนะก็เลือกใช้ที่มันชัวร์ๆนะฮะเนี่ยลูกปืนมาตรฐาน NSK นะใช้แล้วสบายใจนะครับ อ่ะโอเค เรามาดูว่าของเดิมเขาติดมาเนี่ยดูนะฮะดูใกล้ๆอ่ะ นะ ฮะNSK นะจากโรงงานสีเขียว นะจากโรงงานสีเขียวอะไรล็อตนี้เป็น ลูกปืนสีแดง นะครับลูกปืนสีแดง นะลูกปืนสีแดง NSK เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาอธิบายให้ฟังกันชัดๆเข้าใจง่ายๆภาษามนุษย์ภาษาชาวบ้านนะครับ ชุดหน้าคลัตช์ของรถ Mazda ชุดเดิมหน้าคลัตช์ไหม้นะฮะ หน้าคลัตช์ไหม้ก็คอมไม่ทำงาน อาการแบบนี้คืออาการที่ถือว่า มีลุ้น นะมีลุ้นเพราะว่าเราไม่รู้ว่าคอมลูกนี้ หลวมไหมดังไหม แล้วความร้อนระบบแอร์สูงหรือเปล่า เพราะว่ามาในวันที่หน้าคลัตช์ไหม้เปิดแอร์แล้วคอมไม่ทำงาน นะครับ ช่าง ก็ต้องเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์นะครับเปลี่ยนชุดหน้าคลัตช์เข้าไปให้คอมทำงานแล้วมันจะฟ้องอาการแฝงต่างๆออกมาให้เห็น นะฮะฉะนั้นการซ่อมแอร์แบบนี้เนี่ย มีลุ้นนะครับมีลุ้น นะครับลุ้นว่าจะซ่อมรอบเดียวไม่จบ อาจจะรอบ2รอบ3ว่ากันไปตามงบประมาณและเวลาที่เจ้าของรถจะมีให้กับรถนะครับ วันนี้ผมถึงอยากให้ทุกท่าน นำรถเข้ามาตรวจเช็ควัดค่าการทำงานระบบแอร์ จะได้รู้ว่ารถตัวเองความร้อนสูงแค่ไหนแรงดันสูงแค่ไหนมีอะไรสกปรกไหมมีการรั่วซึมตามข้อต่อแอร์หรือเปล่า น้ำมันคอมรั่วซึมออกไปไหมทำให้คอมร้อนไหมอันนี้คือสิ่งที่เราพยายามสื่อสารกันออกไปนะฮะด้วยภาษามนุษย์นะฮะถ้าพูดตรงๆเลยนะฮะ ผมก็พยายามใช้คำพูดแบบชาวบ้านแล้วนะฉะนั้นวันนี้แอร์มีปัญหานำรถเข้ามาให้ช่างตรวจเช็คดูครับ ก่อนที่หน้าคลัตช์ท่านไหม้ แล้วไม่รู้อะไรกันเลย จำเป็นต้องเปลี่ยนหน้าคลัตช์บางครั้งก็ เปลี่ยนโดยไม่ปล่อยน้ำยาแอร์ ก็เปลี่ยนกลับรถเลยนะฮะก็ทำให้ เราไม่รู้เหมือนกันว่าความร้อนท่านสูงแค่ไหน คอมดังไหมคอมหลวมไหมนะครับอันนี้เราพูดตามขั้นตอนความจริงครับ ลุ้นกันเอาครับ อยู่ประมาณ200อุณหภูมิรอบๆตอนนี้รู้สึกเหมือน42นะครับ ลงมาได้ 4.9 นะครับตอนนี้